รูกระปู
ปูกะลู
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยากกินปูนะคะ ปูนาค่ะ หายากมากเลย
ลูกกระปู ปูกะลู ลูกกระปู ปูกะลู เฮ้ยมันลึก ช่วยกันหา ทำไมแถวนี้มันมีเยอะ เนี่ยอีก
ไป
อีกรูอะไรเจออีกรู เอ้าอีกรู อุ้ย
มีไหม แน่ให้มันหนีบมือติ
<laughs>
ปูหนีบมือเด้อ
บ่บ่หนี เจอแล้วบ่
มั่นใจไหม
ไม่
รู้ไหม
มั่นใจนะ
น้องไปเจองูทำไง
เออนะ
ไหนไม่เห็นมีปูโอ้มี
ใช่แล้วบ่ เจ้าได้แล้วบ่
จะเอาได้แล้ว
แต่มันเล็ก
พอสมควรครับ แล้วก็
ฮะ
สับโดนโดนเลย
เออตาย
ตายเลย
ไหนดูหน่อย
เดี๋ยว
ตายไหมตายไหม
ได้ยินแต่กรอบ ตายค่ะ
ไหน
ตายสิคะ
ไหน เออไม่ตาย
ตัวเล็กเหมือนเดิม
ยังไม่ตายไม่ตาย ไหนดูหน่อย
ดูทำไม จับอย่างนี้
ฮะ
จับอย่างนี้
จับยังไง
จับนี่จะให้มันหนีบได้นี่จับแบบนี้จับดิ
อ๋อ โอเค
โอเค
นี่ เอ เดี๋ยวหาดีกว่า
ทำไมมีแต่ตัวเล็กๆเนาะ
ใช่ สี่ตัวแล้วบ่
อืม
เอาหนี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  สามตัวหนีหนีเลย ตัวที่สามหนี
อันนี้ทำไมมันพิการบ่
ฮะ
อ๋อมีอยู่
เฮ้ย อันไหนจับตัวที่สามไม่ได้
มี อ่ะ
แล้วนะคะ ตัวพิการบอกว้า
ใหญ่ไหม
ใหญ่ อันนั้นนะ เออ เดี๋ยวเราไปเอารองเท้าก่อน
โอเค มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งก็ล้วงกระปูนะจ๊ะ อากา ไม่มันจะหนีบมือแม่ดิ
เราจะหนีบมือหน่อยให้ได้
นี่ไง เอานึกว่าจะใหญ่
ไหนไหนไหน
แค่นี้เอง อันนี้คือปูตัวผู้
ตัวเมีย
ตัวผู้มันจะเป็นสีนี้
โอเคตัว
ไปอยู่ด้วยกัน
เอาไป
ไปนี่นะคะ หมดแรงไปก็หลายแคลอรี่อยู่ เดินก็เป็นหลายไร่นะคะ สรุปได้10ตัวค่ะ ไปเราจะไปทำอะไรกิน
ยำปูม้า
ยำปูม้าอันนี้มันใช่ปูม้าไหม <laughs> อันนี้มันใช่ปูม้าไหมล่ะคะ